Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock Never Die กับผม Mr.Morgan มาแล้วครับ มาวันนี้กีตาร์โปร่งเช่นเดิมนะครับ วันนี้แนะนำเรื่องของการเล่นกีตาร์โปร่งโดยการ picking บ้านเราเรียกว่าการเกานั่นเองนะฮะการเกา การ picking เนี่ยมีหลายรูปแบบมากนะครับ ฉะนั้นผมก็จะนำเสนอเรื่องเบื้องต้นแล้วกันนะครับ มือโปรทั้งหลายเนี่ยเขาก็คงทำได้แล้ว แต่น้องๆใหม่ๆที่อยากจะฝึกเล่นเนี่ยอาจจะหาข้อมูลยากลำบากหน่อย ผมก็ มาเล่าสู่กันฟัง บางคนเนี่ยไปถามคนอื่น โอ้นี่เล่นยังไงครับพี่ครับ เวลาเขาบอกเล่นอย่างนี้ไง ก็ ผมมันฟังดูง่ายครับ แต่ว่าเวลาเรามาทำจริงๆมันยาก คนที่เล่นเป็นแล้วนะฮะ พูดอะไรมันก็ดูดีไปหมดนะครับ พูดอะไรก็โอ้โหเข้าใจ พูดอะไรก็ง่าย นี่ไงก็เล่นอย่างนี้ โอ้โห แต่คนที่เล่นไม่เป็นเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับเมื่อกว่าจะมือจะวางคอร์ดแค่วางคอร์ดลงไปนี่ก็ยากแล้วนะครับ ถ้าจับยังไง และต้องมาแยกประสาทสัมผัสต้องทำยังไง ทั้งสมองมือแยกออกต่างๆนะครับ และต้องเกิดเป็นแสดงความเสริมต้องผ่านกระบวนการอะไรเยอะแยะมากมาย เอาเป็นว่าเนี่ย พูดกันตรงๆง่ายๆนะครับ ตามสไตล์ของ Mr.Morgan ที่ Mr.Morgan เล่นเนี่ย ก็มันจะมี2แบบที่ Mr.Morgan เล่นคือ1เราใช้ pick ไปด้วยนะครับ จับ pick ไปด้วยแล้วก็ picking ไปด้วย ใช้ pick ดีดเบสนะฮะ สายเบส นะฮะ ก็ใช้นิ้วที่เหลือ3นิ้วนะครับในการ picking นะครับ สาย3 สาย2 สาย1เนี่ยฮะ นี่คือการใช้ pick ดีดนะครับ แต่ก็เนื่องจากว่าเวลาผมเล่นเนี่ย ผมก็จะเล่นอย่างอื่นไปด้วย ใช่ไหมฮะ แล้วก็ picking ด้วย แต่ถ้าบางท่านอาจจะไม่ได้เล่นใช้ pick ก็ ใช้มือเนี่ยแหละครับ picking ส่วนใหญ่ก็คือใช้นิ้วโป้งในการดีดเบสนะครับ แล้วก็ใช้นิ้ว3นิ้วที่เหลือในการดีด สายอื่นนะครับ สาย2 สาย3นี่สาย1เนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่าประจำตำแหน่งนะครับ1นิ้วต่อ1สายเนี่ยอย่างนี้นะครับ ก็ ทีนี้ผมไม่ได้บอกว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดแบบไหนดีนะฮะบางคนอาจจะบอกว่าพี่ผมเล่น นิ้วเดียวได้ไหม picking แล้วก็ อย่างนี้ได้ไหมใช้นิ้วหัวแม่มือไปดีดสายนี้ด้วยได้ไหม คือเอาเป็นว่าแมวสีอะไรก็ได้ครับจับหนูได้ก็เพียงพอคุณเล่นไปเถอะผมไม่อยากจะไปบังคับจิตใจว่าเล่นแบบนี้แล้วมันถูกหรือผิดนะครับเอาเป็นว่าผมฟังแล้วมันรู้สึกดูดีอะจบนะครับ แต่ถ้าบอกว่า basic มันมีไหมมีแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณ ชอบมันหรือไม่นะครับพร้อมจะอยู่กับมันหรือเปล่าบางคนบอกไม่ผมอยากจะเล่นแค่2นิ้วได้ไหมได้ แล้วแต่ครับไม่ได้แปลกอะไรหรือจะเล่น3นิ้ว4นิ้วก็ได้ แล้วแต่ความถนัดฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยเลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับแต่ที่ผมมาแนะนำเนี่ยผมแนะนำตามที่ผมถนัดนะเพราะผมฝึกมาอย่างนี้เช่นผมจับคอร์ด C ผมดีดโน้ตเบสสาย5โน้ตตัว C แล้วก็ นะครับนิ้วชี้3 2 1เวลาฝึกไปฝึกเลย เบื้องต้นนะครับการฝึกต่างๆคือการแยกนิ้วให้มันเขาเรียกว่าสั่งงานได้คือจะให้นิ้วไหนไปก่อนไปหลังนะครับนี่คือทักษะของการเล่นถ้าคุณคิดในใจว่านิ้วชี้ต้องมาก่อน นะครับนิ้วกลางมาก่อน นิ้วนางมาก่อนใจคุณสั่งได้เนี่ย แค่นั้นก็จบนะครับทีนี้เวลาทฤษฎีมันบอกว่าให้เล่น3 2 3 1 3 2เบส มือคุณก็จะไปตามนั้น3 2 3 1 3 2 3 1อะไรเงี้ย3 2 3 1 3 2เบส3 2 3 1 3 2เบส สั่งจนชินนะครับฉะนั้นการฝึกฝนมันมีหลายรูปแบบ การเล่นแบนโจก็ picking อีกแบบหนึ่งนะครับนี่แบนโจเขาจะ picking อีกแบบหนึ่งฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกันอ่ะกีตาร์โปร่งที่ผมฝึกวันนี้ เวลาคุณกลับไปฝึกนะครับดีดสายเบสหนึ่งครั้งเนี่ย แล้วก็ดีดสาย3ด้วยนิ้วชี้สาย2ด้วยนิ้วกลางและนิ้วนางด้วยสาย1นี่นะครับ ฝึกจนกระทั่งคุณกล้ามเนื้อจำวงสวิงได้ครับ อาจจะฝึกช้าๆไปก่อน นะฮะไปฝึกอย่างเงี้ยนะครับก็ฝึกดีดลงก่อนนะครับ จริงๆผมอยากให้คุณไปคิดเองมากกว่านะครับไอ้เบสิกที่เขาเขียนมาเนี่ยก็แล้วแต่แต่ผมอยากให้คุณไปคิดเองทำไมต้องคิดเองเพราะว่าการคิดเองคือสมองเราสั่งการพอสั่งการปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรา จะเล่นสายนี้ก่อนสายนี้หลังสายนี้ก่อนสายนี้หลังเนี่ยนะครับเราสั่งได้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเราควบคุมมันได้นะครับ ฉะนั้นการวางมือก็เหมือนกันบางคนวางตรงนี้นะครับตรงบริดเนี่ยนี่ บางคนวางอย่างนี้บางคนเอานิ้วก้อยเนี่ยนะฮะไปกดเอาไว้เพื่อเป็นฐานในการเล่น นะฮะให้มือเนี่ยไม่เคลื่อนไหวนะครับแต่ผมเนี่ยผมเล่น ไปเรื่อยนะครับผมวางอย่างนี้ มันไม่เหมือนกันนะครับแล้วบางทีผมก็ใช้นิ้วก้อยบ้างสลับกันไปแล้วแต่ความถนัด แล้วแต่นะครับฉะนั้น ผมถึงไม่อยากไปบังคับด้วยทฤษฎีมันจะทำให้คุณเครียดแต่ผมแนะนำ เส้นทางเดินนะครับ ฝึกดีดลงตึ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 ง ตึงแล้วก็ไล่ขึ้นมาก็ได้ตึงตึงตึง นะฮะตึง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  ตึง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 เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับไปฝึกทุกวัน อย่างแบนโจเนี่ยเขาจะเล่นแค่3นิ้วอย่างนี้นะครับ นะเขาก็จะเล่นในสไตล์ของเขาซึ่งเขาจะใส่นิ้วที่เป็นเหล็กเข้าไปนะครับ นะครับอย่างสเปนนี่เขาดีดยังไงอีกเขาก็ นะดีดเบสแล้วก็นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยของเขาเนี่ย ยกตัวอย่างดู ดีดนิ้วชี้ออกไปดีดนิ้วกลางไป ดีดนิ้วนางออกไปดีดนิ้วก้อยออกไป เวลาก็ฝึกก็ดีดอย่างเงี้ย ไปทีละนิ้วฝึก อาจจะฝึกดีดจากนิ้วก้อยออกมาแล้วนิ้วชี้มาก็ได้แล้วแต่ พวกสเปนนะครับ เราไปฝึกกันดูนะครับผมก็ไม่ได้ถนัดทางด้านสเปนแต่แค่เล่าสู่กันฟังแต่เวลาคนไทยชอบเล่นกันคือการ picking ธรรมดาครับ ส่วนการฝึกที่มันเป็นชุดของมันเนี่ยก็มีนะครับเช่น3 2 3 1 3 2 เบสนะครับ เบสก็ คอร์ดที่คุณจับ นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องของคอร์ดเบสกันในครั้งต่อไปดีกว่านะครับแต่อยากให้คุณไปฝึก picking โดยที่เล่นมือนี้ก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องจับคอร์ดก็ได้ นะครับให้มือเราคล่องหลังจากนั้นเราจับคอร์ดได้ นะครับมือด้านนี้เนี่ยก็มีเล็บไว้สักนิดหนึ่งสำหรับการเกาหรือการ picking ก็น่าจะดีนะครับจะได้คมขึ้นนะครับ หรือการเล่นแบบที่เป็น bluegrass เขาก็มี ค่อยว่ากันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำคร่าวๆนะครับว่ามือเนี่ยไปฝึกยังไงไปฝึกแยกมันออกมาก่อนทีละนิ้วทีละนิ้วนะครับลองฝึกกันดูครับผมคิดว่าอย่าเริ่มต้นที่มันหนักมากแล้วเดี๋ยวพอเครียดแล้วมันจะเลิกเล่นซะก่อน นะฮะเอาละครับ เอาละครับเวลาหมดแล้วครับ Mr.Morgan ต้องลาไปก่อนอย่าลืมปรัชญาของเราคิดฝึกและก็เล่นจริงวันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย